ฟนวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก มีโปรแกรมการแข่งขัน Volleyball Princess Cup ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มีตารางการแข่งขัน ดังนี้ครับ Volleyball U18 ปี Princess Cup SEA Volleyball 2024 8-13 มิถุนายน 2567 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดนครปฐม อาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน มีการแข่งขัน 3 คู่ เริ่มที่เวลา 11:30 น.ทีมชาติฟิลิปปินส์พบทีมชาติมาเลเซีย 14 นาฬิกาทีมชาติอินโดนีเซียพบทีมชาติสิงคโปร์ 16:30 น.ทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลีย อย่าลืมติดตามเชียร์และชมสาวไทยใน 18 ปี Princess Cup SEA Volleyball 2024 U18 ปีสาวไทยเก่งๆ เชียร์และให้กำลังใจเธอ 16:30 น.แล้วพบกัน สวัสดีครับ